สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาติดตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ มาเบิ่งวิธีการเอาหมอนรองลูกปืนออกนะคะเนาะ เวลารถไถเฮาไถไปไถไปแล้วก็ลูกปืนแตกจังซี่เนาะค่ะเนาะ เฮาต้องมาเปลี่ยนลูกปืนค่ะ ที่นี่ กว่าเฮาสิเปลี่ยนได้เฮาก็ต้องมาเคาะมาเฮ็ดแบบว่าเอาหมอนรองลูกปืนออกก่อนจั่งซี้ค่ะ จั่งสิเปลี่ยนลูกปืนได้ แต่ว่ามันก็เอาออกยากเดะค่ะ ไอ้การเอาหมอนรองลูกปืนออกนี่มันมันบ่แม่นง่ายๆเดะนี่ เบิ่งเบิ่งแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ล่ะวิธีเอาออกเด้อค่ะเด้อ อุปกรณ์ก็จั่งที่เห็นนั่นแหละค่ะ มีค้อน มีอันแนวเคาะเพิ่น ค้อนตอกออกตอกออกค่ะ ต้องช่วยกันสองคนค่ะ คนหนึ่งงัดคนหนึ่งตีเข้ามา ตีออกค่ะ เดี๋ยวค่ะ มันออกยัง สิช่วยกันค่ะ มันยากอยู่หม้องเอาอันนี้แหละค่ะออกนี่ การเปลี่ยนลูกปืนนี่
เอาหลุมต้องกรีดร่องไว้เนาะ นั่นยันเลยบนล่าง
จะตัดเลยเฮาก็ ตัดให้มันเป็นหูไปเลย มา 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 เอาก่อนบ่เสมอ
บน เขาบ่ข้างใน
อืม หลุดแล้ว โอ้ ออกยากแท้เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นเปลี่ยนง่ายๆเดะนี่ค่ะ อืม งัดกว่าสิออก
ไปบ่ไป
เวลาเอาออกให้ออกเสมอ
ใกล้แล้วค่ะ ออกมาเรื่อยๆแล้ว
ถ้าออกบ่เสมอ
มันก็หมุนรวยรวยอยู่นี่
มันก็จะอยู่ท่านี่ล่ะ ระวังตาเด้อ
หือ
ระวังตาเด้อ
สิมาพี่ติ โอ้ ออกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวออกยากมัน นี่แหละ ตัวนี้แหละค่ะนี่ เอ้ย หมอนรองลูกปืนตัวนี้ที่มันออกยากนี่ ออกกันแต่โดนแล้วเดะนี่กำลังออกได้ค่ะนี่ โอ้ อะ สำหรับคอรถไถเนาะค่ะเนาะ คนมักรถไถค่ะ ติดตามช่องไร่ธนพรได้จ้า นี่แหละค่ะ มีให้เบิ่งทุกมื้อแล้วค่ะ คลิปรถไถเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ติดตามรับชมกันได้ค่ะ ฝากผลงานในเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ได้ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องไร่ธนพรได้ค่ะ
นั่งเว้ย
นี่ อันนี้แก๊งรถไถสายลุย สี่คันสามรุ่นสามค่าย จอดซ่อมจอดเช็คยามแลงค่ะ
ทิศเจ้าคันตัวนี้บ่ทิศ
เลิกงานแล้วยามแลง บางหันนี่ก็ให้เบิ่งวิธีการเอาหมอนรองลูกปืนออกแล้วเนาะค่ะเนาะ
เหลืออีกไอ้หมอนหนึ่งอีก
ฮะ
เหลืออีกไอ้หมอนหนึ่งอีก
แล้วอีกม้วนหนึ่งอีกว่าซั่นค่ะขั้นไหนล่ะ
ท่านนี้แหละ
ฮะ
ท่านนี้แหละ คือสิไอ้ฟาดแต่ว่า
เอาออกได้แล้วก็ต้องมาหยอดน้ำมันมาเช็ดมาหยังออกอีกเด้อค่ะ กว่าสิใส่ได้นี่
ได้ละก็สั่งเข้ามา
พี่พี่
ผมตอนนี้กินสอดเป๊ะเป๊ะ
กรีดได้บ่วะกรีดแล้วเนาะตะหยักเนาะ
อืมเดี๋ยวตัวนั้นจะฟอไปแสบมัน ตีไตนี่แหละ จิกเราข้างหลัง
อันสตรีน <laughs> อ่า ไปปักอันหนึ่ง
เออแล้วไปปักแบบอาบน้ำกลางเส้น ยิ้วลงอ่ะ ปล่อยมาสูงเลย
เป็นยังไงนาย
เออ อาบน้ำวันนี้เปิดน้ำอาบใส่ฟักบัวอาบน้ำฟักบัวเนาะเครื่องปั๊มน้ำอุ่น
มันแน่นอยู่ด้วยละทิศ
ฮะ
แสดงว่ายางปิ่นวะ
เออกินด้วยอยากได้ไหมอีกแล้ววะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดอิหยังนี่ค่ะ
กรีดเนาะ
ค่ะ
เปลี่ยนหาง
ฉีดออกเลย
ให้มันแตก
เฮ็ดอันไหนคะเนี่ย
หาง
<laughs> เนี่ยค่ะ วิธีเอาปลอกในลูกปืนออกค่ะ บางหันนี่เอาหมอนรองลูกปืนออกวันนี้กลับมาเอาปลอกในลูกปืนออกค่ะจะได้ใส่ลูกปืนใหม่ค่ะ มาเบิ่งวิธีการกันค่ะ โอ้ โอ้อันนั้นเขาเฮ็ดอีหยังนั่น เฮ็ดอีหยังนั่นโอ้ อู้ว่าแก๊งนี่เขาเฮ็ดอีหยังแหละ เฮ็ดหม้องนอนตินี่ ดันดินไปใส่หม้องนอนค่ะ อ่าคนหนึ่งก็ซ่อมลูกปืนอ่ะคนหนึ่งก็เฮ็ดหม้องนอน ค่ะปรากฏว่าเอาออกบ่ได้ค่ะ วิธีนี้เอาออกบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเอากลับไปบ้านไปเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นว่าซั้น เฮ็ดทุกทางวิถีทางแล้วก็เอาออกบ่ทันได้ได้ค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งกันต่อค่ะ วิธีการเปลี่ยนลูกปืนเนาะค่ะเนาะลูกปืนแตก เอาหมอนรองลูกปืนออกแล้วไปเอากระบอกในลูกปืนเอาบ่ออกค่ะ ก็เลยมาเฮ็ดตัวนี้ก่อนค่ะ กันนั่นเก่งนั่น เก่งนั่นเขาเฮ็ดอิหยังกันนั่นกินไงกรุบอยู่
ตรงกลางเนาะกลางกลางอยู่เนาะ
เห็นหม้องนอนนี่แหละ
กินของได้ไงซะ
คุณค่ะ ฝนสิตกค่ะเพิ่นก็เลยเฮ็ดเต็นท์เฮ็ดหยังเตรียมหม้องนอนเก็บของเก็บหยังกันเนาะค่ะเนาะคุณค่ะฟ้ามืดมาหมดแล้วค่ะ ฝนสิตกแล้วจ้ะ นี่ค่ะแก๊งรถไถสายลุย ชีวิตคนมักรถไถเนาะค่ะเนาะ สิบ่ค่อยได้เข้าบ้านดอกค่ะ
ไหนมันคอยลุกไปหา
ก็สิพากันมาอยู่ดงอยู่ทงอยู่ท่าจั่งซี้ล่ะค่ะ งานนี้อยู่ข้างมูลเนาะค่ะเนาะ กว่าสิหาเงินได้แต่ละบาท การหาเงินได้แต่ละบาทนี่บ่แม่นแนวง่ายๆเดะค่ะ แก๊งรถไถสายลุยทุกคนทุกคันมีแรงกำลังใจในการเฮ็ดงานเต็มที่ค่ะ ที่สิสร้างผลงานมาตรฐานเนาะค่ะเนาะ ให้คนใช้บริการเพิ่นได้บริการทุกปีเพิ่นก็เห็นทีมงานดีมีคุณภาพน่ะค่ะ เพิ่นก็จั่งให้มาเฮ็ดให้ซุปีเนาะค่ะเนาะสำหรับคนปลูกแตงค่ะ หลายร้อยไร่เลยค่ะเฮ็ดอยู่นี่ค่ะหลายมื้อแล้วค่ะ เอาติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่ค่ะ คอรถไถคนมักรถไถติดตามช่องไร่ธนพรได้จ้า บ่ผิดหวังเลยค่ะลงให้เบิ่งทุกมื้อเลยค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นไปขับนำเข้าๆเดียวบางหันนี่ค่ะ ขับได้บ่พอสิบนาทีดอก ลูกปืนแตกค่ะ ก็เลยได้เอามาใส่ลูกปืน ข้อยขับเองค่ะว่างหันนี่ขับได้คราวเดียวลูกปืนแตก เพิ่นว่าข้อยขึ้นรถบ่มานเลยขึ้นจับปั๊บลูกปืนแตกปึ๊บเพิ่นว่า อ๋อเพิ่นกำลังใส่ลูกปืนอยู่จ้า เนี่ยว่างหันเอาหมอนรองออกบัดนี้เอาหมอนใส่คืนแล้วค่ะ เอาออกก็ยากเอาใส่คืนก็ยากเนาะค่ะเนาะ อืม
เออเขาว่าเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วแกตัดเอา ไหนๆก็ได้ไปบ้านอยู่
นี่ค่ะ เพิ่นเอาออกบ่ได้ค่ะก็บอกในลูกปืนเพิ่นสิไปเอาแก๊สตัดอยู่บ้านค่ะเพิ่นเอาใส่รถไปแล้วก็เอาแก๊สตัดอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ
เก็บการไว้ท่านแหละ
แผนกเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดค่ะ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดอิหยังเกาะค่ะนี่
นี่ได้ก็ได้นั่น
ต้มไก่ต้มไก่เด้อต้มไก่ใต้น้ำนี่คือไก่ใต้น้ำ
โอ้ อ๋อ เพิ่นต้มไก่ใต้น้ำกินค่ะ
อืม
อู้ เป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แผนกเฮ็ดรถก็เฮ็ด แผนกเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดค่ะ สำหรับแก๊งรถไถสายลุยชิลชิลค่ะชิลชิลยามแลงค่ะ
นี่ก็เดี๋ยวเขาก็ดึงลงรางพี่ตอนที่เคยเห็นอ่ะ
โอ้ยมัดเพียงอะไรถ้าฝนตกก็ดึงลาง
อ่ะฝากติดตามผลงานนี้เด้อค่ะเด้อติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าจ้า
อันสำคัญมันดังจังซี่ล่ะ โอ้ยเป็นชุ่มหวยคืออย่างนี่โอ้โอ้นั่นเนาะโอ้นั่นเนาะโอ้นั่นเนาะอยู่
ลงลางก็ได้ เพียงก็ได้จะ เป็นสีแล้วหายใจสะดวกไหม
แหน่เขาเอาขึ้นเทิงนั่นล่ะพูดถึงว่า
เรียนค่อยโล่งดี
หายใจสะดวกไหม ถามมันอันนี้มันจังใดบุนี่มันอับอับโอ้นอนสีคนได้เลยเด้นี่
สามก็พอเว้ย
เอ้ยว่าที่ชมพูมาบ่ มาเกี่ยวมามื้อเช้ายึกแล้วได้ยันบ่หมานนะ
โอ้ยยาเพาะมันสิประมาณนะ
บ่หมาน
แม่นบ่ว่ามื้ออื่นสิแล้วนี่
พูนฝนทางบ้านเฮาตกแล้วพูน
เอาไปดูพี่ คือหู
นั่น
เขาโทรบอกเนี่ย
แม่น
บัตรเจ้าอยู่ทางไหน
ตัวอยู่คูเมือง
ไก่ป่าทั่วมาว่าหันว่าบ่สัวป่านเฮาเราป่ามันยังได้หด
บ่ฮอดบ้านเฮาดอก
อ่ะ ฝากติดตามผลงานนี้เด้อจ้าเด้อ
เราป่ามันยังได้หด
เอาต้มไข่นะเขาเอิ้นต้มไข่เด้อนะต้ม
นี่อยู่เส้นนี้
ไหน
ไข่
เบิ่งขี้ก้อนขี้ปลาเป็นก้อนนี่นี่เนี่ย
นี่เขาว่าต้มไข่ อันนี้ก็เอิ้นต้มไข่ค่ะ
เนี่ยตกห้อยแค่สวนป่าตรงกิ้งกันนั่นเดีย
บอกคุณคุณมัน
แม่นอยู่ธรรมกาคามชมประทานมาดอก
บ้าตี
เขาสิเอาขึ้นมันเป็นตาสุกบ่ล่ะต้มจั่งซี้
เพราะว่ามัน
สุกบ่สุกก็ซ่ามัน
เรียกยาสีอันสม
อืม
ต้มไข่
บ่สุกดอกเอาใส่จั่งซี้
มัดไปอยู่นี่ตัวนึง โอ้นี่เสียน้องเปียดบ่เอาเลยทีโอ้ย
มีพอสิบหน่วยบ่
แม่นบ่ เอาใส่ข้างเทิงล่ะ
ใส่หน้ารถใส่เงี้ยเงาะบ่ซักเงาะนี่ เงาะบ่นี่เลยเขาบ่เอาไปซักเลยเงาะเนี่ย
อ่ะ ติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าจ้า
อย่าเมามือ